รอลุ้นกันนะครับ โอ้โหครับ โอ้โห สลิงหลุดครับเมื่อกี้
ไปหาเห็ดใส่เกียร์ดู
ลงขับเลย นี่เหยียบมาเลยเบิ้ง เออ เหยียบ เหยียบ เหยียบเบิ้ง เหยียบเบิ้ง มันไปละ
รับลองได้เฮ้ยผมบอกเดี๋ยวลองขาโดนเลย เขาอันนั้นก็ขึ้นให้มันหนักรถลงมา ตึงหลานไป นั่นไปเห็นยังเองลงมา
ครับ
เจ๊โทรศัพท์ตกเจ๊
ตั้งค่ากันนะ ค่ากันนะ ค่าหน่อย จะให้เงินใช้
ฮะ ตรงไหน มาข้างหน้าบอก
ก็ถือ ถ่ายยายหน่อย ตั้งค่ากันไหนป้าแบบมันๆเลย ถือผัก
วันนี้วันที่เท่าไหร่
ฮะ
วันนี้วันที่เท่าไหร่
อะไร ถือเลย
โอชื่ออะไรโดโด้บอก
ฮะ
โอชื่ออะไร
เออพูดเลยถ่ายแล้ว วันนี้มาทำอะไรพูดด้วย
ครับผมสวัสดีครับ FC โดโด้ครับวันนี้ โดโด้ รถติดอย่างหนักเลยครับวันนี้ กำลังจะช่วยกันเอารถขึ้นนะครับ ยายก็ กำลังหลกข้าวออกพอดีว่าข้าวขึ้นไม่ค่อยสวยนะครับ ตานี้ก็เต้นเลย
បងទៅชายแดนเลียออกแฟนแฟนទាំងក្រមុំស្រីងាអយនាងចាំពី
ตาลาวจากยะโส อ๋อตอนนี้กำลังจะเอารถขึ้นนะครับผม จมเลยครับจมเลย ติดตามต่อไปว่าจะเป็นยังไงครับจะขึ้นได้หรือไม่ได้ยังไง ตอนนี้ FC โดโดช่วย แชร์ช่วยดูกันด้วยนะครับว่าจะเอารถขึ้นได้ไหมครับ ติดตามกันด้วยเฮียไทม์ก็ยิ้มใหญ่เลยครับ เฮียไทม์บอกว่าแค่ของแค่นี้ไม่หนักใจครับสบายมาก ตอนนี้ก็ กำลังขุดเราเอาสลิง ใส่แล้วเฮียทามกำลัง จับสลิงครับจับสลิงกำลังจะใส่สลิงครับเฮียโดก็วุ่นกับรถมากเลยนะครับตอนนี้เฮียโด เฮียทามก็วุ่นมากเลยบอกว่า ของแค่นี้สบายมากครับผม โอ้เฮียทามกำลังใส่ สลิงครับผม โอ้กำลังอุปกรณ์โอ้โหอุปกรณ์ใส่ถุงปุ๋ยพี่น้อง อุปกรณ์ใส่ถุงปุ๋ยนะเนี่ย โอ้ รถเฮียโดนะครับ จะขึ้นได้หรือเปล่า รอลุ้นกันนะครับรอลุ้นกัน พวกยาย 2-3 คนก็เดินหนีแล้วนะครับ ไม่รู้จะได้ ดำกันหรือเปล่าวันนี้ เดินหนีกันแล้ว ยายบอกว่าปวดสมองมากเลยครับวันนี้ เฮียโดจัดเองขุดเองทำเองทุกอย่างครับวันนี้ รอลุ้นกันนะครับรอลุ้นกัน รอลุ้นกันครับพี่น้องว่าจะขึ้นได้หรือเปล่าครับ อ๋อ รอลุ้นกันนะครับ โอ้โหครับโอ้โหครับรอลุ้นกันครับโอ้โหครับสำเร็จภารกิจนี้ครับเฮียโดยิ้มออกแล้วนะครับสุดยอดครับผมตาก็ยิ้มใหญ่เลยครับตาบอกโอ้โหโล่งอกไปทีตาบอกว่าโล่งอกไปทีครับสุดยอดเลยครับรถขึ้นได้ รถขึ้นได้แต่เสียอย่างเดียวอันนี้ยังไม่ได้ขึ้นนะครับ อันนี้ยังคาที่ต้มอยู่นะครับไอ้นี่เนี่ย เอาพี่น้องจะทำยังไงช่วยกันไหมครับนี่ FC โดโดช่วยกันหน่อยครับ เฮียโดบอกว่าโอ้โล่งอกไปทีตาก็บอกว่าโอ้ดีใจด้วยตาบอกว่าดีใจด้วยดีใจด้วย เฮียทามบอกว่าโอ้สบายจิ๊บจิ๊บ เฮียทามเดินแล้วครับเดินแล้ว เอาเฮียโดลองเช็คดูครับเอาจะทำยังไงเฮียโด โอ้เฮียโดถ่ายรูปดูครับ ประวัติศาสตร์ครับไทยมาเป็น 20-30 ปีไม่เคยติดนะครับ วันนี้ติดวันเดียว สุดยอดครับเฮียทามบอกว่าอู้สบาย ไม่มีปัญหา จิ๊บจ้อย